ก้าวท้าใจกลับมาอีกครั้ง ในกิจกรรมก้าวท้าใจ Season 5 สนุกกับการออกกำลังกายแบบวิถีใหม่ New Normal ก้าวท้าใจอยากส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับคนไทย ร่วมกันพิชิตเป้าหมาย สิบห้า ล้านแต้มสุขภาพในระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน โดยมีรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่สะสมแต้มสุขภาพได้ตามที่กำหนด ร่วมกันก้าวเข้าสู่กิจกรรมก้าวท้าใจ Season 5 ไปพร้อมๆกัน กระทรวงสาธารณสุขมุ่งเน้นสร้างเสริมให้ประชาชน มีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง ด้วยการส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดี โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการส่งเสริมการออกกำลังกายทำให้รู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องง่าย สนุก ใครๆก็ทำได้ ไม่ว่าจะทำที่ไหน ยกระดับภารกิจฟิตและส่งต่อแรงบันดาลใจให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมก้าวท้าใจ Season ห้า โดยการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ก้าวท้าใจ และเว็บไซต์ก้าวท้าใจ ซึ่งใน Season ห้า นี้แอปพลิเคชัน ไลน์ ก้าวท้าใจได้เพิ่มประสิทธิภาพการบันทึกข้อมูล และผลการออกกำลังกาย ให้เกิดความสะดวกในการเข้าถึง และการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการเพิ่มตัวเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายให้หลากหลาย สามารถบันทึกข้อมูลดัชนีมวลกายและรอบเอว เพื่อให้ทราบถึงความเสี่ยงของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรค เอ็น ซี ดี โดยเฉพาะภาวะอ้วนลงพุง ก้าวท้าใจสนับสนุนให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี มาร่วมกิจกรรมออกกำลังกายกันเยอะนะครับ